ทุกคนวันนี้พี่จะมา unboxing นะครับกับ Maono นะครับ au เก้าศูนย์สาม นะครับตัวนี้ก็สั่งมาจาก Lazada เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาการทำ unboxing กันเลยนะครับว่าให้มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าเฮ้ย เห็นในรีวิวนะครับก็ถ้าเกิดใครดูในคลิปใน YouTube อ่ะมันก็จะมีหลายคนรีวิวนะครับแล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นไมค์ที่เสียงดีได้ในระดับหนึ่งนะครับในราคาที่แบบไม่งบ budget ไม่เกิน สามพัน นะครับก็ตัวนี้ก็โอเคนะครับโอเคครับนี่แกะออกมาเลย เรื่องนะครับนี่ ก็โอเคนะครับร้านนี้ก็ถือว่าแพ็คได้ดีอยู่ อ่ะคราวนี้แกะออกมานะครับ ทราน ชึดโอ้ส่งจาก Lazada ก็จะมีอย่างนี้นะครับมันก็เป็นปกติเนาะก็จะมีการเย็นกันบ้างเล็กน้อยนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับอ่ะ แต่ขอให้ข้างในไม่เป็นไรก็พอละเพราะเราไม่ได้ใช้กล่องนะครับในการทำงานจริง เอ้ยดันออกมาสิแกะเนี่ยไหม เอ้ย เอ้ย อ่ะ โอเคครับยากนิดนึงนะแกะออกมาละดันออกมาดันออกมา เอ้ยอันนี้มันก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับเนี่ย อ่ะ ดันออกมาได้ละทรานะครับสิ่ง สิ่งนี้ออกมาอย่างแรกนะครับคืออะไรเนี่ยไอ้กล่องนี้ อ๋อกล่องนี้ก็จะเป็นพวกสายนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับได้มา สองชุดนะครับชุดนี้ก็เป็นเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นแบบเชื่อมแบบมือถือนะครับก็จะมีเป็น Type C นะครับอ่ะคราวนี้ ก็พระเอกของเรานะครับออกมาสิจ้ากับ Maono นะจ๊ะ จืดนะครับไม่ไม่ไม่ ออกมาสิออกมาสิ อึโอ้ นี่ อันนี้นะครับเป็นคู่มือนะโอเคครับนี่แล้วก็ไมค์มาเป็นอย่างนี้เลยนะแสดงนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเฮ้ยที่เขาบอกว่าเป็นของวัสดุดีเนี่ยต้องยอมรับว่าดีจริงๆนะครับตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับเฮ้ยแต่ตอนนี้คือดีจริงๆอ่ะ คือ คือเป็นเนี่ยเหมือนกับไอ้พวกอลูมิเนียมเกรดอย่างดีนะครับโอเคนะเฮ้ยดีดีไอเนี่ยก็แบบไม่ก้องแก๊งเลยนะไม่ก้องแก๊งเลยแบบไอเนี่ยก็เหล็กอย่างดีนะครับเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นฐานนะครับ อันนี้ก็ปรับได้นะเนี่ยปรับได้นะครับ หมุนอย่างนี้เราก็ปรับองศาได้ ก็ ตัวนี้นะครับก็เป็นความดังของไมค์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นความดังของหูฟังนะครับนี่ปรับได้แล้วก็ตัวนี้มันจะมีสองโหมดนะครับก็จะเป็นโหมดนะครับก็คือ cardioid นะครับกับ omni นะครับ cardioid คืออะไรครับ cardioid ก็คือเนี่ยรับเสียงอย่างนี้นะครับเข้ามาด้านหน้าอย่างเดียว omni ก็คือให้ดังรอบๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับสายเสียบเข้ามาให้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราโอ้มีเสียงเครื่องบินรบกวนเดี๋ยวก็กลับมาใหม่นะครับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยมาต่อกันใหม่นะเสียงรบกวนเข้ามาสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับพอดีเมื่อกี้เครื่องบินมันบินนะครับพอดีบ้านเบี้ยนอยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับมันก็เลยทำให้นะครับเครื่องบินนะครับออกมานะครับดังนั้นเมื่อเกินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็มีเสียงรบกวนนะครับก็เลยขอตัดคลิปเมื่อกี้ไปก่อนนะครับการนี้ก็เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับจากตอนนี้นะครับก็คือมาจาก Maono นี่แหละครับก็จะได้เห็นนะครับว่าเป็นความแตกต่างกันแล้วเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่ได้ใช้นะครับเป็นเสียงแบบ จากมือถือธรรมดานะอันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งตัวนี้มันเลือกได้สองหมวดนะครับก็คือหมวดนะครับ cardioid กับหมวด omni นะครับอันนี้ก็คือเป็นไมค์แบบ cardioid นะครับก็คือรับเสียงเฉพาะด้านนี้นะครับ omni ก็คือรับรอบทั้งหมดนะครับก็คือว่า มันจะ cardioid เนี่ยจะเน้นเฉพาะด้านหน้านะครับอ่ะสมมติพี่อันไปอยู่ด้านข้างสวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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 เห็นไหมครับว่าไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะรับมากที่สุดนะครับโอเคครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นอีกหมวดหนึ่งครับกับหมวด omni นะครับ omni อ่ะคราวนี้มันจะรับรอบทิศทางนะอ่าเห็นไหมครับ omni เออ ก็รับรอบทิศทางนะปึ๊บปึ๊บอ่าอยู่นี้ก็ได้ยินนะจ๊ะได้ยินไหมได้ยินไหมเห็นไหมครับได้ยินเท่าๆกันด้วยเฮ้ยดีมากเลยอ่ะโอเคแต่ว่าสิ่งที่เบี้ยนเห็นนะและชัดเจนมากที่สุดเลยว่าหลายคนนะครับซึ่ง ทำหลายคลิปแล้วเบี้ยนเห็นบางคลิปแล้วเบี้ยนก็จะชอบไปถามนะครับว่าเฮ้ยมีเสียงน้อยไหมครับมีเสียงน้อยไหมครับก็บางคนก็บอกว่ามีน้อยนะครับบางคนก็บอกว่าไม่มีนะครับคราวนี้นะครับพี่อันขอบอกเลยพี่อันบอกได้ด้วยตัวเองเลยนะครับว่า อ่ะถ้าเกิดเราใช้หมวด omni นะครับหมวดข้างบนนี่ครับไอ้นั่นเป็นวงกลมรอบเนี่ย น้อยต่ำมาก ต่ำมากๆอ่ะเดี๋ยวพี่อันจะลองเงียบนะครับแล้วทุกคนลองได้ยินนะครับมันจะมีเสียงแบบ แบบ เนี่ยโคตรน้อยเลยมีแต่มีแบบโคตรน้อยแต่พอเปลี่ยนเป็นหมวด cardioid นะครับเนี่ยคอยดูนะถ้าเป็น cardioid เห็นไหมครับมันจะมีมากกว่ากันนิดนึงนะครับก็โอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่จะชัดเจนอีกอย่างในเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ชัดเจนก็คือว่าเสียงที่มันเป็นของ ตัวที่ว่าเป็น cardioid ที่รับเฉพาะด้านหน้าส่วนด้านนี้นะครับมันให้ความชัดใสและเคลียร์นะครับก็แต่ว่าก็จะมีเสียงซ่ารบกวนขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ omni นะครับ omni จะทำให้เสียงเรานุ่มและหล่อขึ้นนะครับเนี่ยดูนะ อ่าเห็นไหมครับพี่อันพูดด้วยความเท่าเดิมนะแต่ว่าทำไมเสียงเรานุ่มขึ้นและหล่อขึ้นนะครับเฮ้ยดีว่ะคือดังนั้นนะครับเกิดใช้อัดก็จะใช้ omni แหละแต่ว่าข้อเสียของ omni ก็คือว่าเวลาอัดก็ต้องระวังดีๆนะครับว่ามันรับทั้งรอบนะครับถ้าเกิดมีแหล่งเสียงอะไรขึ้นมาจากด้านหลังเนี่ยมันมันจะอันตรายก็ เออขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นหลายคลิปทำนะครับเอาไปเขาเรียกอะไรอ่ะ ไปร้องเพลงขอโทษนะครับเดี๋ยวพี่อันให้ดูเนาะว่าแหล่งการกำเนิดเสียงนะครับมันมาจากตรงนี้นะจ๊ะมันมาจากตรงนี้นะจ๊ะมันจะมีแผ่นนะครับเป็นแผ่นนะครับสองแผ่นนะครับเป็นวงจรนะครับเป็นแบบรูๆนะครับรับเสียงนะครับก็จะเป็น cardioid อันนึงแล้วก็ omni อันนึงนะครับเป็นอยู่นี้หันมาจากด้านนี้นะจ๊ะเห็นหลายคนนะครับ ร้องเพลงครับ cover โคตรเพลงร้องอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเออเสียงมันเข้าก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่ตำแหน่งที่กำเนิดเสียงนะครับที่ตัวรับมันอยู่ตรงนี้คุณไม่แบบทำอย่างเงี้ย เออที่สำคัญเขาร้องเพราะด้วยแหละว่าเขาร้องเก่ง เฮ้ยแต่เราไม่เข้าใจแหล่งกำเนิดเสียงมันต้องหันมาด้านนี้นะครับมันไม่ใช่อย่างนี้โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครจะทำ cover เพลงเออพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ทำ cover เพลงด้วยแหละก็โอเคนะครับก็บอกไว้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยเสียงที่ประทับใจมากที่สุดนะครับก็คือในหมวดของ omnidirectional นะครับก็คือวงกลมนะครับไปตรงกลางเนี้ยเสียงมันจะนุ่มแล้วแบบเนี่ยลองเงียบนะครับลองเงียบดูเสียงซ่าแบบน้อยแบบน้อยมากๆ เออเมื่อกี้เป็นเสียงรถยนต์นะครับ เฮ้ยทำไมวันนี้มันมีคนมารบกวนหนวกหูเว้ยไอ้วันนี้เราไม่ได้อัดทำอะไรอย่างนี้นะครับแบบมันก็เงียบนะแถวบ้านเพื่อนก็เงียบพอสมควรนะแต่พอเรามีอะไรมาอัดเนี่ยทำอะไรปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะครับมันมาอย่างนี้ประจำเลยอ่ะเงียบกันใหม่ น้อยแบบประทับใจมากอ่ะคือเพราะว่าบางทีนะถ้าเกิดเราใช้แบบไอ้พวกไมค์คอนเดนเซอร์นะบางทีเนี่ยมันจะมีเสียง noise แบบไอ้ตัวเนี้ยแบบ cardioid นะครับส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าฟังดีๆนะเดี๋ยวพี่จะเงียบให้ทุกคนฟัง เนี่ยครับคือลักษณะของ cardioid ซึ่งซึ่งเป็นลักษณะของไมค์คอนเดนเซอร์โดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีเสียงรบกวนอย่างนี้นะครับก็แต่ว่ามันจะไม่มีปัญหานะครับถ้าเกิดคุณใช้เป็นแบบคอมพิวเตอร์แล้วเข้าไปในโปรแกรมอัดแต่สำหรับพี่อั้นนะครับซึ่งใช้แบบมือถืออย่างเดียวอ่ะพี่อั้นจะเริ่มรำคาญเพราะว่าการ มันจะมีเสียงรำคาญอ่ะเพราะว่า เรารู้สึกรำคาญเพราะเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ไงอันนี้ก็บอกเลยนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าจะเอาไปทำนะครับอัดเนี่ยดีมากเลยแต่ว่าถ้าเกิด เนี่ยครับคุณรำคาญเสียงน้อยนะครับคุณก็เปลี่ยนเป็นแบบ omni นุ่มแต่ว่าความดีของ cardioid คือมันชัดเจนดีนะครับแล้วก็เป็นเสียงแบบใสดังนั้นนะครับ เราก็ อันนี้ถือว่าคุ้มไงถ้าเกิดใสเราก็เลือกแบบเป็น cardioid นะครับถ้าเกิดแบบอยากได้นุ่มๆเห็นไหมครับนุ่มๆพี่อันไม่ได้ดัดเสียงนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่อันดัดเสียงหล่อทำไมไม่ได้ดัดเสียงหล่อนะครับอันนี้เป็นแบบเสียงแบบนุ่มๆของมันอ่ะก็ได้ได้สอง character นะครับทั้งเสียง นุ่มนะครับแล้วก็เสียงแบบตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันจะลองดัดเสียงนะครับว่าเสียงหล่อเป็นไงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย อ่ะเปลี่ยนนี้นะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยเห็นไหมครับยิ่งพอเราดัดเสียงเข้าไปอุ่นๆเข้าไปเนี่ยเฮ้ยไอ้ไอ้ตัวที่มันเป็นวงกลมอ่ะออมมี่เนี่ยยิ่งแบบดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเลื่อนได้นะครับปรับได้จากที่ช่องด้านนี้ปรับได้ แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นฐานใหม่เนี่ยก็ปรับได้ โอเคถอดถอดแล้วก็เปลี่ยนได้โอเคครับผม ได้ดีนะครับผมโอเคพี่เราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับกับการที่ช่วยทุกคนตัดสินใจนะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ